นิ้งรอนานไหม
ไม่นานแค่สองชั่วโมงเอง
นิ้งนี่เทนแฟนนั่นเอง เทนนี่นิ้งเพื่อนสนิทแนท
สวัสดีค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ
เอ้าเสียมารยาทจับสินี่เพื่อนสนิทแนทเองนะไม่หึงหรอก
เธอนี่ตาถึงจริงๆเลยนะ เลือกแฟนได้ดีจริง
เดี๋ยวคุยกันไปก่อนละกันนะเดี๋ยวแนทขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
รีบกลับมานะ
ค่ะ
เห็นแนทบอกว่าคุณนิ้งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยใช่ไหมครับ
ๆ แต่ก็ยังโสดอยู่ น่าเสียดายไหมล่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย
ฉันก็กำลังมองหาใครที่จะมาอยู่ข้างๆ แต่ว่าคนที่ฉันถูกใจก็มีเจ้าของหมดแล้ว
คุยอะไรกันอยู่หรอ
เอาล่ะไม่มีอะไรหรอกก็คุยเรื่องงานทั่วไปเนี่ย
หิวแล้วว่าสั่งอาหารกันเถอะ
โอเค
อืมเอาสิ
กลับบ้านดีๆนะ ถึงแล้วโทรบอกด้วย
ค่ะ
เอ้าคุณนิ้งยังไม่กลับอีกเหรอครับ
อ๋อ พอดีรถฉันเสียค่ะ คุณพอจะช่วยได้ไหม
แล้วอยากให้ผมช่วยยังไงครับ
ช่วยตรวจภายใน รถให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิครับ
อีพวกสารเลว
ที่คุณบอกว่าคุณยังไม่มีใครและสนใจคนมีเจ้าของแล้วเนี่ย มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ
ก็หมายความว่าผู้ชายหน้าตาดีแต่กลับมีเจ้าของแล้ว แบบเธอยังไงล่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยผมกับแนท ก็ไม่ได้จริงจังอะไรกันขนาดนั้นหรอกครับ คุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าเรื่องของเราจะเป็นยังไงครับ ไหนคุณบอกรถคุณเสียไง คุณตบผมทำไมอะ
เลิกยุ่งกับเพื่อนฉันได้แล้ว ผู้ชายเร็วๆอย่างนายไม่เหมาะกับเพื่อนฉันหรอก
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอกลับไปหาน้องสาวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาหานะคะคนดี
น้องสาวหรือว่าเมียคะ
มีอะไรล่ะครับ ผมโสดอยู่นะ
ไปกันเถอะที่รัก
ไปเพื่อนแนทน่าจะรอนานแหละ
นิ้งรอก่อน คุณคิดว่าแนทจะเชื่อคำพูดของคุณเหรอ
คุณคิดว่าฉันโง่เหรอ
ความจริงแล้วเนี่ย ผมกับแนท ก็ไม่ได้จริงจังอะไรกันขนาดนั้นหรอกครับคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าเรื่องของเราจะเป็นยังไงครับ เธอ ฮัลโหล แผนการสำเร็จแล้วนะ
ทำดีมาก นี่มันแค่เริ่มต้นนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ